คราวนี้นะครับ เมื่อกี้เราตอนที่แล้วเรารู้ว่า ค่า z อัลฟาส่วน2เป็นค่าที่สำคัญ เพราะเราต้องใช้แทนมันในสูตรต่างๆของบทนี้ คราวนี้เนี่ย เราจะดูว่าค่า z อัลฟาส่วน2คืออะไร ค่า z อัลฟาส่วน2คือค่า z ณ ตำแหน่งที่ทำให้พื้นที่ทางขวามือของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับ z มีค่าเท่ากับอัลฟาส่วน2คือค่า z ณ ตำแหน่งที่ทำให้พื้นที่ขวามือของมันเท่ากับอัลฟาส่วน2หนูต้องอย่าลืมว่าเมื่อกี้เราหาอัลฟาไปแล้ว เมื่อโจทย์กำหนดระดับความเชื่อมั่นในรูปเปอร์เซ็นต์มาให้ เช่น 90% เอาตัวอื่นดีกว่า เช่น 94% 94% เมื่อกี้นี้เราบอกว่าถ้า 94% อัลฟาจะเท่ากับ 0.06 เมื่อกี้เราเคยหาอัลฟาได้เมื่อรู้เปอร์เซ็นต์ถูกไหมคราวนี้เราทำต่อเอาอัลฟานี้มาหาร 2 ก็คือเอา 0.06 มาหาร 2 ก็จะได้ 0.03 ก็แปลว่าเรากำลังหาค่า z ณ ตำแหน่งที่พื้นที่ขวามือของมันเท่ากับ 0.03 ค่า z เมื่อพื้นที่ทางขวามือของมันเท่ากับ 0.03 หรือ หมายความว่าไอ้การทำแบบเนี้ย เราเคยทำแล้วนี่คุ้นๆสมัยบทที่ 6 บทที่ 6 ช่วงท้ายเราทำแบบฝึกหัดอยู่ชุดหนึ่ง คือแบบฝึกหัดที่บอกว่ารู้พื้นที่หาค่า z ไอ้แบบฝึกหัดท้ายบทที่ 6 ตอนท้ายเราเคยทำแบบฝึกหัดอยู่ชุดหนึ่งที่เราบอกว่า รู้พื้นที่หาค่า z รู้พื้นที่หาค่า z แบบนั้นเนี่ยเราต้องเอาพื้นที่ไปดูว่าพื้นที่ที่โจทย์กำหนดให้อยู่แถวไหน แล้วก็ย้อนเอาค่า z มาตอบ ซึ่งมันจะมีเคสที่พอดีเป๊ะ เคสที่ใกล้ซ้าย เคสที่ใกล้ขวา หรือเคสที่อยู่ตรงกลาง หรือเคสที่อยู่ตรงกลางพอดี ใครที่ลืมประเด็นนี้รบกวนหนูย้อนกลับไปดูคลิป เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้รูปใต้คลิปนี้ ลิงก์สำหรับบทที่ 6 ช่วงท้ายที่ว่าด้วยเรื่องแบบฝึกหัดเนี้ย หนูก็ไปดูว่า 0.03 อยู่แถวไหน ถ้าใครเปิดตารางสถิติตาราง Z ตอนนี้ 0.03 จะอยู่ระหว่าง 0.0294 กับตัวซ้ายมือคือ 0.0301 ที่เรากำลังมองหาคือ 0.03 จะอยู่แถวๆนี้ ณ 0.0301 ค่า z ตรงนั้นคือลบ8ลบ 1.88 ณ 0.0294 ค่า z ตรงนั้นคือลบ 1.89 เวลาตอบเราต้องดูว่าใกล้ซ้ายใกล้ขวามากกว่ากัน ในที่นี้ 0.03 มันอยู่ใกล้ทางซ้ายคือ 0.0301 มากกว่า เราตอบตามตัวซ้าย แต่เนื่องจากข้อนี้เป็นพื้นที่ฝั่งขวามือคือฝั่งมากกว่า ตอนเจอที่ลบ ตอนตอบตอบที่บวก ตอนเจอที่บวก ตอนตอบตอบที่ลบ เพราะฉะนั้นค่า z อัลฟาส่วน2เราจะตอบลบ 1.88 แต่เปลี่ยนเป็นบวกก็คือ 1.88 1.88 วิธีการเปิดอันนี้เนี่ยรบกวนหนูไปทวนบทที่ 6 อีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างคลิปสุดท้ายเลยของบทที่ 6 รู้พื้นที่ข้างในย้อนไปหาค่า z มันจะมีเคสอยู่ใกล้เคสชิดซ้ายชิดอยู่ใกล้ซ้ายใกล้ขวา เคสอยู่ตรงกลางเป๊ะ เคสพอดีเป๊ะ ถ้าเราจำได้ ตรงนี้สำคัญมากนะ ที่เหลือของบทนี้มันไม่มีอะไรเลย นอกจากอ่านโจทย์แทนค่า อ่านโจทย์แทนค่า ที่สำคัญคือ z อัลฟาส่วน2หนูหาเป็นหรือเปล่า ที่สำคัญคือ z อัลฟาส่วน2หนูหาเป็นไหม แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ค่านี้ในการแทนค่า เพราะฉะนั้นดูตัวอย่างต่อไป สมมุติเราทำที่ 95% เมื่อโจทย์กำหนด 95% มาให้ หนูเปลี่ยนมันเป็นอัลฟา 0.05 อันนี้เป็นแล้ว เอาอัลฟามาหาร 2 ก็คือกดเครื่องคิดเลขได้ 0.025 แล้วหนูก็ไปควานหาในเครื่องคิดเลขว่าเฮ้ย 0.025 เนี้ย เจอมันแถวไหน ถ้าหนูไปเปิด 0.025 หนูจะเจอเป๊ะเลยที่ลบ 1.96 แต่เนื่องจากมันเป็นฝั่งขวาฝั่งมากกว่า เวลาตอบเราก็ต้องกลับมาเป็น 1.96 ในบทที่ 7 บทที่ 8 ที่เราจำเป็นต้องใช้ค่า z อัลฟาส่วน2นี้เนี่ย ทุกครั้งที่หนูเอาอัลฟาส่วน2ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ฝั่งลบ ตอนตอบหนูตอบฝั่งบวกทุกครั้ง ค่า z อัลฟาส่วน2เราจะเป็นบวกทุกครั้ง ทุกครั้งที่หนูเอาไปเปิด หนูจะเจอมันที่ฝั่งลบ ตอนตอบหนูตอบฝั่งบวกทุกครั้ง อีกสักตัวหนึ่งที่ 90% ที่ 90% อัลฟาคือ 0.10 เอาไปหาร 2 ก็จะเป็น 0.05 แล้วหนูเอา 0.05 ตัวนี้ไปเปิดว่าอยู่แถวไหน เคสข้อนี้จะเป็นเคสที่ไม่พอดี 0.05 มันจะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยของ 0.0505 กับ 0.0495 ที่เรากำลังมองหาคือ 0.05 ใกล้ซ้ายก็เท่ากัน ใกล้ขวาก็เท่ากัน ตรงนี้มันคือลบ 1.64 ตรงนี้คือลบ 1.65 เวลาอยู่ตรงกลางเป๊ะ หนูเอาตัวน้อยมาเป็นลบ 1.64 แล้วเติม 5 ไปข้างหลัง ก็คือการเฉลี่ย ก็จะเท่ากับว่าเราเจอมันที่ลบ 1.645 อันนี้ใครงงไปทวนบทที่ 6 นะ ไปทวนบทที่ 6 ตอนตอบเป็นค่าบวกเสมอสำหรับ z อัลฟาส่วน2คือ 1.645 ใครที่พอจะเข้าใจแล้ว พอจะได้เรื่อง รบกวนเรามาซ้อมทำค่าบางค่าที่มันนิยมใช้ อย่าลืมว่าโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์มา สิ่งที่เราต้องการสุดท้ายคือค่านี้เพื่อเอาไปแทนสูตร ค่านี้เพื่อเอาไปแทนสูตร ที่ 90% อัลฟาคือ 0.10 อันนี้เราไล่ได้แล้ว เมื่อรู้เปอร์เซ็นต์ถูก อัลฟาคือเปอร์เซ็นต์ผิด พูดง่ายๆ เมื่อได้อัลฟาเอาไปหาร 2 ได้อัลฟาส่วน 2 เมื่อได้อัลฟาส่วน 2 เอาไปเปิดตาราง เอาไปเปิดตาราง 0.10 หาร 2 ได้ 0.05 ที่ 92% อัลฟา 0.08 เอาไปหาร 2 ได้ 0.04 ที่ 94% อัลฟา 0.06 เอาไปหาร 2 ได้ 0.03 ที่ 95% อัลฟา 0.05 เอาไปหาร 2 ได้ 0.025 ที่ 96% อัลฟา 0.04 เอาไปหาร 2 ได้ 0.02 98% อัลฟา 0.02 หาร 2 ได้ 0.01 ที่ 99% อัลฟา 0.01 หาร 2 ได้ 0.005 หนูเอาค่าพวกนี้อัลฟาส่วน2ไปเปิด ลองซ้อมเปิดดูก่อนนะ เมื่อซ้อมเสร็จแล้วเรามาดูเฉลย ตัวแรกหนูจะเจอ 0.05 ที่ 1.645 แบบนี้แปลว่าใกล้ 1.64 มากกว่า ตัวที่ 2 หนูเอา 0.04 ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ 1.75 ตัวที่ 3 หนูเอา 0.03 ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ 1.88 ตัวต่อมาหนูเอา 0.025 ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ 1.96 เอา 0.02 ไปเปิด จะเจอมันที่ 2.05 เอา 0.01 ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ 2.33 เอา 0.005 ไปเปิด หนูจะเจอมันที่ 2.575 ตัวนี้ลองซ้อมเปิดนะสำคัญมาก เพราะเราต้องเปิดอย่างเงี้ยทุกข้อ เราต้องเปิดอย่างเงี้ยทุกข้อ คราวนี้ที่เราหาได้ตอนนี้คือค่า z อัลฟาส่วน2ซึ่งเราจะใช้ในบทที่ 7 กับบทที่ 8 มันมีอีกค่าหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ในบทที่ 8 ด้วย นั่นก็คือค่า z อัลฟาเฉยๆ หนูเดาได้โดยที่ไม่ต้องเรียน z อัลฟาเฉยๆ ก็คือค่า z ณ ตำแหน่งที่ทำให้พื้นที่ขวามือตรงนี้ของมันมีค่าเท่ากับอัลฟา ค่า z ณ ตำแหน่งที่ทำให้พื้นที่ขวามือของมันเท่ากับอัลฟา อัลฟาหนูรู้ไหมล่ะ อ้าวก็รู้สิ ในเมื่อหนูรู้อัลฟาแล้วหนูเอาอัลฟาไปเปิด เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง z อัลฟากับ z อัลฟาส่วน2คือหนูเอาอะไรมาเปิด ถ้าหนูเอาอัลฟามาเปิดจะได้ z อัลฟา ถ้าหนูเอาอัลฟาส่วน2มาเปิดจะได้ z อัลฟาส่วน2เพราะฉะนั้นพอถึงช่อง z อัลฟาที่เราข้ามมาเมื่อกี้ หนูเปลี่ยนเอาค่าพวกนี้ มาเปิดตาราง หนูเปลี่ยนเอาค่าพวกนี้มาเปิดตาราง ไปดูซิ 0.10 อยู่ไหน ไปดูซิ 0.08 อยู่ไหน 0.06 อยู่ไหน 0.05 อยู่ไหน 0.04 อยู่ไหน 0.02 อยู่ไหน 0.01 อยู่ไหน เจอมันแถวไหน ใกล้ซ้ายใกล้ขวาตรงเป๊ะตรงกลางพอดี หนูก็ตอบตามตัวนั้น นะ ลองซ้อมเปิดดูแล้วค่อยมาเช็คคำตอบ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราเปิดไม่ว่าจะเปิด กำลังเปิดตัวไหนอยู่ก็ตาม เรามักจะเจอมันที่ค่า ลบ แล้วตอนตอบเราก็ตอบค่าบวก z alpha เดี๋ยวใช้บท 8 แต่ z alpha ส่วน2ใช้มันตั้งแต่บทนี้และบทหน้าด้วย ถ้าตรงนี้หนูเข้าใจที่เหลือไม่มีปัญหาเลย